สวัสดีครับแฟนพิเศษ สรุป วันที่ 16 ธันวาคม 2565 นะครับ สำหรับแฟนพิเศษ สรุปช้าหน่อยแต่อาจารย์ก็ คัดมาอย่าง ดีที่สุดครับวัดดวงกันไปนะครับ ตัวเลขก็ มีดังนี้ครับ นี่แต้มล่างนะครับ19 24 แต้ม แคปหน้าจอแล้วก็ไปขยายดูครับ แต้ม10หน่วยบนก็เอา1กับ3แต้มนะครับ มาครบ10หน่วยล่าง9018ให้เล่น90 19 89 10 80 81นะครับ แคปหน้าจอไว้ทุกแผ่นนะ นี่10บน8 9 4 5เน้น8กับ5ก็เล่น5 8 5 3 8 3 8 5ต่อครับ นี่ครบ10หน่วยบน ครบ10หน่วยบนนี้ก็คือ0538นะครับคือตัวนี้นะ แต่หน้าจอ ถ่ายไม่หมด ตัวข้างล่างนี้ก็0538นะครับ0538มาครบ นี่10ล่าง1กับ8นะครับ เมื่อกี้แล้วก็0กับ8นี่เนี่ยวันแล้วก็9 1ที่ส่ง ให้ดูนะครับ วันนี้ก็1กับ8จับคู่10 13 19 80 83 89นี่10บน เข้มแข็งครับ ตัดให้58 56 86หน่วยบน ตามนี้ครับ หน่วยล่าง โดยสะใจก็ที่แล้วก็178นะ วันนี้039วันแล้วก็โพสต์ให้ดูนะครับ VIP นี่3ตัวเต็งโต๊ด858 458 486 886 856 456โอเคนะครับหมดแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ